สวัสดีครับกลับมาพบกับ DooNoob Channel ยังอยู่กันในเกม Grayzonewarfare นะครับ และวันนี้จะเป็นภารกิจทางเลือกนะครับ ระหว่างของ Handshake กับ Lab Rat นะครับ ภารกิจของ Handshake จะชื่อว่า What's Come Up นะครับ และของ Lab Rat นั้นจะชื่อว่า Too Close to the Sun ดังนั้นเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะส่งภารกิจนี้ให้กับ NPC ตัวไหนไปทำกันเลยครับ และพิกัดที่เราจะต้องไปนั้นคือตามแผนที่นี้เลยครับ ให้ลงเครื่องที่ Golf 2 นะครับ แถวแถวพลัง Airfield นั่นเอง แล้วเราก็วิ่งไปตามพิกัดที่เราได้ mark เอาไว้ได้เลย เมื่อเราวิ่งมาถึงพิกัดที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ก็จะเจอซากเครื่องบินตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ลำตัวที่มันขาดนะครับ แล้วก็เก็บของภารกิจนี้ เพื่อนำไปส่งมอบให้กับ NPC ที่เราต้องการจะส่งให้ในฐานได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ